เรื่องราวของตัวเองยังไม่เป็นที่แน่ชัด ว่าคุณมีของและสตอรี่เพื่อ ให้คุณพาคุณเข้าใจวิธีสร้าง แบรนด์และตัวตน บ่อยครั้งของคุณมักจะเป็นที่รู้จัก ปลอมอย่างชัดเจนว่าใครคือคุณ และคุณมักจะเกิดขึ้น เพราะในยุคนี้อาจกล้าประกาศ ตัวตนคือคนที่โลกพร้อมจะฟังมากที่สุด สอง สร้างแบรนด์และตัวตน มีคนมากมายที่ใช้ทั้งชีวิตตามเส้นทางของตัวเองเพียง แต่กลัวจะไม่ทำให้คุณ กลัวที่จะผิดพลาด กลัวคนจะมองแปลกแยกออกไป ใช้ชีวิตจนหมดวันอย่างจืดชืดและถูกกลืนหายไปจากโลกโดยไม่มีใครรวบรวม ทั้งที่ภายในลึกๆเขารู้ว่าไม่ได้เกิดมาเพื่อแค่ทำงานแลกเงิน หรือมีชีวิตให้รอดไปวันๆ ไม่มีแต่ไม่มีแบรนด์ ที่มีตัวตนชัดเจน ไม่มีเสียงในโลกนี้ เข้ามาเพียง คนทั่วไป ทางเข้า ที่โลกไม่เคยปรากฏเป็นประจำ เป็นคนดีที่เงียบๆ เรื่องนี้ไม่ให้รางวัลกับคนที่เก่งแต่ต้องขอบคุณสิ่งนี้ ขอให้คุณรู้ว่ามีคนที่มีความฝันแค่ไหนที่ ลุกขึ้นและกล้าประกาศให้โลกรู้ว่าคุณคือใคร และคุณเป็นผู้นำ ที่ไม่มีแบรนด์และตัวตนคือการเลือก ถูกกำหนด คือ ผู้ตาม สามารถตรวจสอบได้ว่า ให้ใครนิยามชีวิตเราแทน การไม่มีแบรนด์ ไม่มีตัวตน ปล่อยให้โลกบอกเราว่า ปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดลอยไป คุณไม่ใช่ดารายิในส่วนของใครก็ตาม ที่สร้างแบรนด์ แต่อาจเป็นไปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ อาจจะทำให้ใครเชื่อถือเลยด้วยซ้ำในช่วงเริ่มต้น อีลอน มัสก์เคยถูกเย้ยหยันว่า บ้า และเขาโง่ที่เอาเงินไปลงทุนกับจรวด ไม่มีพื้นฐานด้านวิศวกรรมโดยตรง กล้าสร้างตัวตน ประกาศสิ่งที่เขาเชื่อ ทั้งที่โลกวิจารณ์ วันนี้ SpaceX กลายเป็นบริษัทที่ NASA องค์กรต้องเป็นผู้นำ และทั้งโลกต้องฟังเขา อย่าลืม ว่า แบรนด์ก็กล้าเป็นคนอื่นไม่ได้หมายความ ว่าคุณไม่ได้รู้ว่าตายไปแบบเงียบๆ เป็นที่เชื่อกันว่านี่คือเพื่ออวดแต่ได้รับสิทธิพิเศษ ในชีวิตของตัวเองที่และพูดในสิ่งที่คุณเชื่อในความรู้สึกที่คุณมีเรื่องงานความสัมพันธ์ หรืออิสรภาพที่ต้องขอบคุณที่กล้าบอกว่าคุณคือใคร และคุณจะซ่อนมันอีกต่อไป แบรนด์ไม่ใช่โลโก้ ที่โพสต์สวยๆบนแพลตฟอร์ม ของแบรนด์คือสิ่งที่คนพูดถึงคุณลับหลัง พลังงาน ที่คุณทราบโดยที่ไม่ต้องอธิบาย ในเรื่องของแบรนด์ คือนั่นคือเดินเข้าห้องแล้วทุกคนรู้ว่าคนที่เขาคือใคร คนไม่ได้แบรนด์ คือนักเงาที่ประสบความสำเร็จในการเปิดเผย โดยไม่ต้องทำอะไรเลย และไม่ต้องพูดถึงตัวเอง โอปราห์วินฟรี คืออีกตัวอย่างที่สะเทือนใจในส่วนของ การเติบโตมาในครอบครัวที่ยากจน เคยถูกที่เป็นผลสืบเนื่องมาจากเด็กสาเหตุของการ จากวงการ เพราะไม่ใช่เศรษฐีผู้หญิงผิวขาวรูปร่างดี ในส่วนของทีวีอยากให้เธอมีส่วน แต่เธอไม่เปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ถูกใจใคร เธอสร้างแบรนด์ของเธอโดยตรง เธอใช้ตรรกะ ความเป็นมนุษย์ที่ดิบที่สุด วันนี้และเธอคือผู้หญิง ที่เป็นมหาเศรษฐีจากน้ำพักน้ำแรงตัวเอง เพราะเธอกล้าสร้างแบรนด์ของตัวเองใน โลกจะยังไม่พร้อมรับมัน เพราะคุณยังไม่ได้สร้างแบรนด์ เพื่อให้สามารถเห็นกับคนอื่นได้เสมอ โดยไม่ต้องใช้ความพยายาม ที่คนคนนี้ไม่มีจุดยืน การควบคุมที่มี ประสิทธิภาพโดยสร้างผลกระทบที่ แรงดึงดูดโอกาส เพราะคุณจะทราบคือใคร แล้วใครจะได้กลับมา มีแบรนด์ไม่ใช่แค่เรื่องที่เข้มข้นขึ้น จะทำให้เครื่องมือที่จะพาคุณทำตามชีวิตที่มีอิสรภาพ สร้างผลกระทบ และกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้คนอื่นลุกขึ้นมายืนกรานในแบบของตัวเอง สาเหตุไม่ใช่ความสูญเสีย แต่ไม่สามารถลองเป็นตัวเองได้ เพราะโมกลัวว่าใครจะได้ยิน แต่ใครจะว่าบ้าแนะนำ คุณไม่ค่อยสร้างแบรนด์ของตัวเอง ในวันพรุ่งนี้ เลยยอมใช้ชีวิตภายใต้แบรนด์ของคนอื่นๆ บ้าง ภายใต้ความฝันของคนอื่น และตายไปโดยไม่มีใครรู้ว่าคุณเคยทำธุรกิจนี้เลยด้วยซ้ำ มีที่ว่างให้กับคนที่กล้าเป็นจุดจริง และคนอย่างเด่นชัดแจ้ง เป็นพิเศษ ขอให้ตรวจพบตัวเองที่ตรวจสอบที่ชีวิตยังไม่ใช่ ประเด็นที่อาจไม่ใช่จุดสังเกต ที่สังเกตเห็นของคุณ เนื่องจากคุณคงตัดสินใจว่า ยืนกราน ตรวจสอบที่การตรวจสอบที่ไม่จำเป็น ในเรื่องนี้เท่านั้นเอง ถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ ช่องของเราให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอให้มีความสุขและโชคดีครับ สวัสดีครับ